สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ มื้อนี้มานั่งเว้าจ่อยๆอยู่ใกล้กระถางอันผักแพ้วพี่น้องจ๋ายายลินเลิกงานมาแล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนบ่ตกบ่มีลมพี่น้องจ๋าค่ะ ยายลินก็เลยสิมาถือโอกาสเฮ็ดอันนี้แหมพี่น้อง ค่ะยายลินสิมาเคลียร์สวนแล้วก็สิเอา อันดินเอาต้นบักพริกซากต้นพริกลงในนี่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าหมดฤดูปลูกผักแล้ว ยายลินก็เลย ใช้เวลาว่างตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก่อนที่สิไปเฮ็ดกับข้าวให้ลูกกินค่ะ ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ยายลินก็สิเฮ็ดเวียกไปนำเว้าไปนำเนาะค่ะเนาะก็หวังว่าคลิปนี้สิเสียงดังได้ยินชัดเจนเนาะค่ะ ยายลินหว่านอันเบี้ยผักไว้ยายลินฮอดแต่บ่ได้กินจักต้นพี่น้องถ้า เฮาหว่านต้นกล้าไว้จั่งซี้น่ะ หนอนกินหมดพี่น้องจ๋า บ่ทันหนอนดอกหนอนกิน อันนี้ยายลินก็สิเอาไว้คือเก่า เป็นเศษอันแนวตากผ้ายายลินบ่ทิ้งค่ะ อุ๊ย สมัยหงายหลังเนาะ ยายลินสิเอาไว้ถ้า อัน นั้น บัก พริกปีหน้าพี่น้องจ๋า ค่ะผักม้วนนี่ปลูกไว้ก็บ่กล้ากินดอกพี่น้องอัน ถ้ากินเบิดยายลินก็สิเอาไว้ถ้าเป็นปุ๋ยเป็นหยังไปค่ะพี่น้องคะ ค่ะมื้อนี้ก็เว้าหลายเติบพี่น้องยายลินมีแนวสิมาเว้าให้ฟัง อันถึงเรื่อง เมียฝรั่งถืกผัวเอาเปรียบ ฝรั่งนี่เขาเอาเปรียบแท้ๆบ่ มันมีหลายมุมเด้พี่น้อง เอาไว้นี่เอาไว้จั่งซี้ มันมีหลายมุมเด้พี่น้อง ค่ะเอาอันนี้ก็ยังหลายหน่วยอยู่ตัวนี้เก็บกันนะ มีหลายมุมจังไดบ่ติ อัน สาวฝรั่งเอ้ยสาวคนไทยเฮานี่ล่ะค่ะสาวไทยเฮานี่แต่งงานมาอยู่กับฝรั่งแล้ว ฝรั่งเลี้ยงดูปูเสื่อดีอยู่เด้พี่น้องเขามีงาน เฮ็ด มีบริษัท อัน สร้างรายได้ได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลี้ยงเมียเพิ่นได้เอาเว้าซะหม่องแม่นพี่น้องจ๋า บ่ให้ไปเฮ็ดงานข้างนอกให้อยู่บ้านอยู่ซองเลี้ยงลูกเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เขาให้ฮอดเดือนละพันปานนั้นหรือว่าคันบ่พอเฮาก็ขอเพิ่มนี่ ถือว่าดีนะคะถือว่าโชคดีมากๆถามว่าเขาเอาเปรียบอีหยังเขาเอาเปรียบอีหยังเฮาล่ะในเมื่อ งานเจ้าก็บ่ได้เฮ็ด เจ้าก็มีหน้าที่เลี้ยงลูกเป็นแม่บ้านไปติ ค่ะ จังใดจังสิว่าเขาเอาเปรียบเขาบ่ได้เอาเปรียบเฮาเด้อนั่นถือว่าเขาก็มีความรับผิดชอบดีอยู่ อันผัวฝรั่งนี่ ถ้าเขารับผิดชอบบ่ดีเจ้าสิลำบากหลายกว่านี้เด้ ผัวฝรั่งบางคนเพิ่น ก็บ่มีเงิน สิมาให้เนาะค่ะเนาะเอาผัวฝรั่งมาแล้ว หลายๆคำถามต้องเว้าเด้ ได้เงินเดือนบ่ เป็นหยังคือบ่ให้เงินเดือน สิเอาไสมาให้เงินเดือน เขาก็หาเช้ากินค่ำคือกันกับเฮา มาแล้วก็ต้องมา ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว เก็บบักพริกไปนำเสียดายแหมพี่น้องท่านได้หมดหน่วย ค่ะ มาอยู่นำกันแล้วก็สร้างเนื้อสร้างตัวหากินหาอยากใส่ซอยกันจ่ายซอยกันตัวเป็นผัวเป็นเมียกันแม่นบ่พี่น้องสิมาเอาอีหยังจากเขา ผู้บ่มีเขาก็บ่มีเนาะตั้งแต่เฮามีผัวคนไทย เฮาก็ยังดิ้นรนหากินหาอยากซอยกันนั่นเด้ เป็นหยังเอามีผัวฝรั่งแล้วขอแม่มันคือหลายแท้สันเด้เดินเอาไว้ใส่บักพริกพี่น้อง เอาเฟิร์มเด้อค่ะ อุ้ยสภาพยายลิ้นแหมพี่น้อง <laughs> พันขากางเกงขึ้นจังซี่ล่ะ ค่ะ ตั้งแต่ผัวไทย สู่ซ้อนน้ำกันก็ยังอยู่มาแล้วเนาะค่ะเนาะมาได้ผัวฝรั่งเขาให้ใส่เดือนละพันให้เลี้ยงลูกอยู่บ้านนี่โอ้ย บุญหลายสายเงาแล้ว หลายๆคนเป็นแม่ลูกอ่อน ลูกไปโรงเรียนแล้วก็ต้องออกไปเฮ็ดงานพาร์ทไทม์ พุ่นน่ะรอเวลาลูกอันเลิกโรงเรียนแล้ว จังสิได้ ไปรับลูกเด้ ค่ะ ถือว่า เพิ่นผู้นี้สำบาย อยู่ดอกโชคดีอยู่เงินทองบ่พอ เขาก็ ตื้มให้ เท่าใด100 ปอนด์เขาก็ให้ตื้มจังสิ ถือว่าดีเด้พี่น้องเขาบ่ได้เอาเปรียบเจ้าเด้ ค่ะ เขาบ่เอาเปรียบเจ้าดอกขั้นจังสั่น ไปใส่อีกบาดนี้ ว้า ถุงมือก็บ่ได้ใส่ เอาปลูกแม่มหนอนโตบักไง ปลูกเองถอนเอง ค่ะ อัน เฮามาอยู่นี่ต้องช่วยกันทำมาหากินเด้พี่น้องตั้งแต่อยู่เมืองไทยเฮาก็ยังช่วยกันนั่นเด้เป็นหยังมาเมืองนอกจังสิคิดว่าฝรั่งเอาเปรียบเฮา คำว่าฝรั่งเอาเปรียบ ในกรณีที่ สาวไทยเฮานี่เฮ็ดงานแล้ว ผัวบ่ให้เปิดบัญชีเอ้ย ผัวให้เอาเงินเข้าบัญชีนำกันหมดผัวบ่ให้เงินใส่เอ้ยขนาดเงินเจ้าของหาแท้ๆน่ะให้ใส่เทื่อละนิดละหน่อยหาได้เดือนละเป็นแสนให้ใส่เดือน ละอันบ่ถึงหมื่นจังสี่พี่น้อง อันนั้นเขาเอิ้นว่าเอาเปรียบ ต้องเว้าให้มันถูกเด้พี่น้องฝรั่งมันเสียเขาเสียหายฝรั่งเด้ เขาก็ต้องให้เกียรติฝรั่งนำ เอาเบิดละติ โอ้มีอีกอยู่ ค่ะเฮาก็ต้องให้เกียรติฝรั่งนำเด้พี่น้องบ่แม่น อันมีแต่ว่าเขาเอาเปรียบเอาเปรียบต้องเบิ่งสถานการณ์ เบิ่งความซอยเหลือจุนเจือของฝรั่งผู้นั่นนั่นนำเด้พี่น้องเอ้ย ค่ะ ยายลินคือบ่ถือแท้เหรอ <laughs> ผู้จังสิแหม อู้คือเมียแท้ เศร้าโหเศร้าโห เอาอันนี้กันไว้ก่อนย่านอันแมวย่านหมามาขี่ใส่พี่น้องจ๋า ค่ะ อย่าลิ้นสั่ง แมวมาขวด มาหยัง ค่ะเพิ่นบ่เอาเปรียบเฮาดอกในกรณีนี้ถ้าฝรั่งเอาเปรียบเจ้าสิอยู่บ่ได้ดอกในประเทศอังกฤษนี่เจ้าไห้กลับบ้านงกๆแล้ว ค่ะ ถือว่าอยู่ใน ชีวิตที่เกณฑ์ดีเติบอยู่ มันก็ธรรมดานั่นละ มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ตัดสินใจเอา ผัวฝรั่งแล้วเจ้าก็ต้องยอมรับตัวบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งเจ้าก็ต้องถืกเด้ ค่ะ เจ้าก็ต้องถืก โชคดีปานใดเขาให้เงินเดือนเดือนละเป็นพันบ่พอก็ ขอตืมได้แหม คันสิได้ออกไปเฮ็ดงานลุยฟ้าลุยฝนคือจังหลายๆคนไปนี่ โอ้ยเจ้าสิบ่ว่าเจ้าลำบากหลายกว่านี้ซะติ ฝรั่งหลายคนเพิ่นก็มีเงินเดือนให้เมียเพิ่นเด้ ค่ะมันแล้วแต่พี่น้องจ๋า มันแล้วแต่สถานะของ ผัวฝรั่งผู้นั้นๆผู้เพิ่นสิ มีกำลัง support เนาะค่ะเนาะ หลายๆคนเพิ่นก็บ่มีกำลัง support นั่นแหมพี่น้องค่ะดังนั้นแล้วสาวไทยที่ตัดสินใจแต่งงานกับฝรั่งหลายๆคนนี่ก็ต้องเบิ่งนำถ้าเพิ่นสามารถ เลี้ยงดูอุปถัมภ์เจ้า บ่ให้เจ้าออกไปลำบากอยู่นอกบ้านให้เจ้าซื้อกินซื้ออยากในบ้านให้ช้อปปิ้งชอปหยังนี่ถือว่าชีวิตเจ้าก็โชคดีในระดับหนึ่งนะคะค่ะเจ้าลองมาเบิ่งหมู่ข่อยลองมาเบิ่งหลายๆคนขี่จักรยานตากฝนป้องแมงมองแมงไปนี่ฝนตกฟ้าฮ้องลมทังก็ไปค่ะ หามาแล้วผัวก็มาเบียดมาเบียนอีกจังซี่นะเขาเอิ้นว่าเอาเปรียบพี่น้องค่ะค่ะหาซอยกันกินซอยกันใส่ซอยกันมีหยังก็ต้องคุยกันขาดเหลืออันใดพ่อจกพ่อซอยกันใดก็ซอยกันอันนี้คือการใส่ชีวิตร่วมกันบ่แม่นมาอยู่นำกันฝั่งใดฝั่งหนึ่งกอบโกยเอาของกันและกันจังซี่มันก็บ่ถูกต้องพี่น้องจ๋าอย่าลิ้นเว้าถูกหรือผิดบ่หม่องนี่นะคัน <laughs> ผู้ใดมีความคิดเห็นต่างแนวใดก็ลงในคอมเมนต์ให้ยายลินอ่านได้เด้อค่ะเด้อค่ะยายลินก็เว้าจากความรู้สึกเจ้าของนี่แหละพี่น้องบ่ว่ายายลินสิมีแฟนใหม่หรือบ่มี หรือบ่มี ยายลินก็ยังมีอุดมการณ์แบบนี้พี่น้องอยู่นำกันกินนำกัน ซอยเหลือจุนเจือกันข่อยมีคำหนึ่งเจ้ามีคำหนึ่งแบ่งกันกินยามเจ็บไข้ได้ป่วยก็เบิ่งแยงกันคันเขาดีเด้อพี่น้อง ยายลินนะคันผัวดีเราซื่อสัตย์กับยายลินเด้อต่อให้ผู้ชายคนนั้นบ่มีเงินในถุงผ้าแม้แต่สลึงเดียวยายลินก็บ่มีทางที่สิทิ้งสิปะไปไสเลย ค่ะพี่น้อง แต่ว่า คันเจ้านอกใจข่อยหรือเจ้าปฏิบัติกับข่อยบ่ดีนี่ แล้วก็บ่มีการพูดคุยหรือว่าเจรจาใดๆทั้งสิ้น อันนี้ยายรินก็บ่เอา บ่ยอมให้ผู้ใดเอาเปรียบคือกันเด้พี่น้อง บ่ยอมให้ผู้ใดข่มเหงค่ะ พ่อแม่เลี้ยงมาซั่วสิใหญ่ ชีวิตก็เป็นของเจ้าของ แม่นบ่พี่น้อง ค่ะ เรื่องหยังสิให้คนเอาเปรียบเจ้าของ โตยายรินเองก็บ่ได้เอาเปรียบผู้ใด ก็บ่แฮปปี้ที่สิให้ไผมาเอาเปรียบเฮาคือกัน ดังนั้นแล้วกรณีผัวให้น้อยให้หลาย ผัวบ่ให้เป็นจั่งใด เจ้าผัวเมียกันเจ้าก็ต้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาสิไปเปรียบเทียบชีวิตเจ้าของกับครอบครัวผู้อื่นก็บ่ได้เด้พี่น้อง ผัวเพิ่นก็บ่คือผัวเฮา ผัวเจ้าก็บ่คือผัวผู้อื่น แม่นบ่ล่ะ ค่ะ พี่น้องคะ คลิปนี้ยายรินก็เลยมาเว้าให้ฟัง เฮ็ดเวียกไปพร้อม ได้บักพริกเหลืออีกหน่วยหนึ่งพี่น้องจ๋า ค่ะ ก็มาเว้าให้ฟัง ค่ะ เวลาไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่รับชมรับฟัง แล้วก็ลงความคิดเห็นต่างๆ ไว้ คลิปนี้ก็เบาๆ เนาะค่ะเนาะ แบ่งปันกันไป พี่น้องดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วสภาพสวน เคลียร์ได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง จักหน่อยฝนตกก็สิล้างกระถางเองค่ะ